กระทะเหล็กใบใหม่เผายังไงให้ถูกวิธีคลิปนี้มีคำตอบนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังเผากระทะเหล็กไม่เป็นมาดูคลิปนี้กันได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ครัวเตยหอมจะพาเพื่อนๆไปเลือกซื้อกระทะเหล็กกันที่ร้านขาประจำกันเลยนะครับ
ป้าก็จะวิ่งอย่างเดียวเลย วิ่งเป็นเราของเรา อ๋อกระลาขนมเลยอ่ะ
กระทะเหล็กที่ผมใช้จะมี2ไซส์ให้เลือกนะครับมีเบอร์ 14 แล้วก็เบอร์ 15 เบอร์ 14 ขนาด 13 นิ้วนะครับ เบอร์ 15 ขนาด 14 นิ้วสำหรับมือใหม่แนะนำให้ใช้ขนาดเบอร์ 14 นะครับ ความกว้าง 13 นิ้ว น้ำหนักพอดีเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆ ไม่หนักเกินไปตอนที่เราผัดสำหรับการเปลี่ยนกระทะหนึ่งครั้งนั้นผมจะเปลี่ยนทีเดียว2ใบเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นคู่ๆไปเลย จะได้ง่ายๆ หลังจากที่เราเช็คคุณภาพของกระทะเราเรียบร้อยแล้วไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยตำหนินะครับ2ใบนี้แม่ค้าบอกว่าใบละ250 บาท 2ใบราคา500 บาท แต่ผมต่อ2ใบ480 บาทครับ แม่ค้าใจดีลดให้ 20 บาท หลังจากที่เราได้กระทะเสร็จเรียบร้อยไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ หลังจากที่เราได้กระทะมาเสร็จเรียบร้อยพอมาถึงบ้านเราก็เช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มีรอยตำหนิรอยขีดข่วนเพราะถ้าเกิดว่ามีรอยตำหนิหรือรอยขีดข่วนเพียงเล็กน้อยนะครับกระทะของเราจะไม่สวยและก็อาจจะใช้งานไม่ได้ดีเหตุผลก็เพราะว่ากระทะเหล็กที่เราได้มาแบบนี้เนื้อเหล็กจะยังไม่แข็งนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการชุบแข็งห้ามให้มีรอยขีดข่วนเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆต้องเช็คให้ดีๆก่อนที่จะออกจากร้านค้าสำหรับในส่วนของด้ามจับนั้นผมคิดว่ามันยาวเกินไปครับผมจะตัดออกข้างละ1นิ้วนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่ยาวเกินไปก็ไม่จำเป็นต้องตัดครับ สำหรับกระทะเหล็กที่ผมซื้อมาทุกใบนั้นผมก็จะทำการตัดด้ามกระทะออกแบบนี้ทุกอันนะครับเพื่อให้ด้ามจับเราถนัดมือไม่ยาวจนเกินไป เสร็จแล้วไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มเผากระทะกันเลยนะครับสำหรับการเผานั้นผมจะทำการเผาทั้งหมด2รอบนะครับรอบแรกเราจะทำการเผาเพื่อชุบแข็งแล้วก็รอบที่2จะทำการเผาเพื่อเหล็กของเราเซ็ตตัวพร้อมใช้งานในส่วนของไฟที่ใช้เพื่อนๆสามารถใช้เตาถ่านเผาก็ได้นะครับแต่ว่าต้องใส่ถ่านเยอะๆหน่อยแต่ถ้าใช้เตาแก๊สก็จะสะดวกมากๆเพราะว่าเราต้องการความร้อนสูงเตาถ่านอาจจะไปไม่ถึง
อาจจะมันมีความสุขเกาหลีนะ
หลังจากที่ความร้อนได้ที่นะครับกระทะของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทา เราจะต้องเผาแบบนี้ให้จนทั่วรอบๆกระทะของเราเลยนะครับสำหรับสติกเกอร์ที่เขาติดมาบนกระทะนั้นเพื่อนๆห้ามเอาอะไรไปแกะไปแงะออกเด็ดขาดนะครับเพราะมิฉะนั้นอาจจะเป็นรอยขีดรอยข่วนได้อาจจะทำให้กระทะของเราไม่สวยแล้วก็เวลาผัดอาจจะใช้งานได้ไม่ดีนะครับรอแค่เพียงไม่นานเดี๋ยวความร้อนก็ทำให้สติกเกอร์ของเราหลุดไปเอง สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับครัวเตยหอมนำเสนอเกี่ยวกับเมนูอาหารตามสั่งเพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้เลยนะครับทุกสูตรทุกเมนูทำจริงขายจริง ปรับให้เป็นสูตรของตัวเองนะครับไม่ต้องมาลอกกันเป๊ะๆแต่ละพื้นที่แต่ละคนก็ทานรสชาติไม่เหมือนกันดูให้เป็นแค่แนวทางก็พอแล้วก็นำไปปรับให้เป็นสูตรของตัวเองดีที่สุดนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าอยากจะเสนอแนะด้านใดคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับครัวเตยหอมน้อมรับทุกคำติชมแล้วก็ยินดีแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ปกติแล้วเวลาที่เราเผาต้องเผาให้กระทะของเราแดงไปเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ลูกค้าเข้าพอดีก็เลยต้องหยุดแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับหลังจากที่เราเห็นว่ากระทะเราร้อนได้ที่แล้วก็นำไปน็อกด้วยน้ำเย็นเลยนะครับแล้วค่อยมาเผาต่อรอบที่2เราไปเผารอบที่2กันต่อเลยครับเปิดไฟให้แรงตั้งกระทะเลยครับรอบนี้ไม่ต้องเผาให้แดงนะครับเอาแค่ให้ร้อนก็พอแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำแล้วนะครับปล่อยให้กระทะของเราเย็นไปเองอาจจะใช้เวลานานนิดนึงครับ หลังจากที่เราเผารอบที่2เสร็จเรียบร้อยก็ปล่อยให้กระทะของเราเย็นไปเองไม่ต้องทำอะไรนะครับขั้นตอนต่อไปมาถึงวิธีการเคลือบน้ำมันก่อนที่เราจะนำกระทะของเราไปใช้นะครับสำหรับวิธีการเคลือบน้ำมันนั้นเราจะทำกัน3รอบนะครับเพื่อนๆใช้น้ำมันใหม่จะดีที่สุดนะครับวิธีทำนั้นก็ไม่ยากเปิดไฟเลยครับแล้วก็ทาน้ำมันของเราไปให้ทั่วกระทะถ้าตรงขอบๆไม่โดนน้ำมันให้เพื่อนๆหาทิชชู่มาแล้วก็ชุบน้ำมันของเราไปทาเลยนะครับ
ไปโรงพยาบาลไปอะไรว่าไปนวดโรงพยาบาล หากระเป๋าตังค์ไม่เจอ เอาเก็บไว้ที่เรา เหมือนฝนมันตกกลางวัน อยากให้เหงื่อมันออกแล้วก็เมื่อวานก็กินยาลดน้ำมูกกับยาแก้ไอไง แล้วไม่ไปนวดเลยให้แม่ไปเพราะว่า กลัวไปติดเขาเดี๋ยวเราเป็นอะไรขึ้นเป็นหวัดเราไปติดแม่หมอนวด
หลังจากที่เราเคลือบกระทะเสร็จเรียบร้อยรอบแรกนะครับเราก็จะเทน้ำมันออกแล้วก็ล้างกระทะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยาล้างจานมาล้างนะครับเอาแค่น้ำแล้วก็ลูบๆออกก็พอเพราะว่าถ้าเราใช้น้ำยาล้างจานน้ำมันที่เราเคลือบไว้ก็จะหลุดออกมาด้วย
ร้านใน อ๋อก็เนี่ยมื้อกลางวันแล้ว ก็เย็นก็ไม่เอาอะไรกันแล้ว เอาวันนี้ได้ไหม เอาวันนี้ไปไหนนะไม่ง่วงนอนเนี่ยนน
ตั้งแต่เช้าก็ยังไม่เห็นเลย
เนี่ยยายคนผู้หญิงเนี่ยเคยง่วงหาวหาวแล้วอะ
อ๋อไปเก็บจานแล้ว
อ้าวกินยาที่หนูนั่นเลย
หลังจากที่เราเคลือบน้ำมันครบ 3 รอบแล้วนะครับ รอบที่ 3 เพื่อนๆไม่ต้องล้างออกนะครับ แค่หาทิชชู่มาเช็ดออกก็พอ แค่นี้กระทะของเราก็พร้อมใช้แล้วนะครับ ครัวเตยหอมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกไม่มากก็น้อยครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมกัน และก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาอุดหนุน หากผิดพลาดประการใดครัวเตยหอมต้องขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ นะ
นะ